โอ้จะไปตั้งใดครับผม ผมครับ
ไปแล้วเนาะ
จะจะไปตั้งใดครับ
โอ้ยครับลุง
<laughs> จะไปตั้งใดครับวันนี้
วันนี้ครับวันนี้ไปชอบกินไก่แปรครับ
อืม โอ้โห
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
มีเมนูครับ มีเมนูเหรอครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาต้องไปดูที่ แปรครับเขาจะไปแปรกันอยู่
อืม
ไปซอดแต่แปรนะแก
เอาโอ๊ตมานั่งข้างในเร็วลูกมา
ครอบครัวเนี่ยเตรียมตัวไปซอด
จะไปเซาะ
โอ
เซาะยิง้
ลืม
เซาะยิงหมูป่าด้วยมั้งเหรอ
ครับผมที่เนี่ยครับลืมอันเนี้ยอันเนี้ยแพ้แคบได้ครับ
<laughs>
เอาไปเนี่ยเหรอ
ไม่ไปเซาะขาเซาะจะไข่เหรอครับ
แม่นแล้วครับผม คุณหลุมครับ
อ๋อ
ระเบิด
นี่เราปลาพยาบาลมาด้วยนะครับ
มีเด้อ มีอ่ะ
มีเบียร์ไงแต่กินเหล้ากับมียิงห้าอีกดอยนี่กะ
อีกเหรอ
เอกเหรอเออยิงเฟียร์สลบไปสามกลมเนอะ เราเราสามโซดามี โซดาโซดามีแล้วเราเราสาวเราสาวเราสาวเอาน้ำโคกให้ละอ่อนเจเนอร์
โอ้ก็ซื้อเดี๋ยวซื้อเอาเดี๋ยวซื้อเอาโอ้
เออเออเดี๋ยวซื้อไปแล้วเอาเฮียเหล้าเสร็จรถมาสามกลมก็ละ
อ๋อมันสั่งมันเนาะ
เออ
อ๋อนี่มาแวะซื้ออย่างครับ
ซื้อน้ำครับผมอยากกินน้ำครับ
อ๋อซื้อน้ำ อ๋อหิวน้ำไหมเนาะ
ย่อย่อแห้งอยากกินน้ำ
เกิดเข้าเข้าป่าเข้าดอยมันจะคอแห้งนะผมเนาะ
แม่เขาต้องต้องเตรียมน้ำเตรียมอย่างไรครับ
อ๋อ
น้ำขวด
อันนี้จะเดินทางไปแหมไก่เหรอครับเนี่ย
ประมาณ เจ็ดสิบกิโลครับ
อ๋อครับครับ
ครับก็ อ่า
อ๋อเป็น
น้ำน้ำไหนกัน
น้ำอ๋อน้ำ
อ่าน้ำนี่ก็
น้ำ น้ำลีผมมีครับน้ำลี
มี มีเนาะมีครับ เอาเรีย
<laughs>
ลง
ลงไหมอย่างวะตังลง
โอ้แม่เลี้ยงใจตังม่วนล่ะ ตังวุ่นวุ่นวุ่นล่ะ
ก็เดี๋ยวจะเอาคืนหน้ากับห้านก่อนบอก
โอ้ น้ำน้ำอีกจะพอวะครับ
พอแล้วครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าแบบพอเรากินน้ำห้วย
อ๋อน้ำห้วยเนาะ
ห้วยหมอครับเรา
โอ้นี่ครับผม กินฟาน <laughs> นี่มันฟานตัวนี้มันหม้อเครื่องมั้งเนี่ย
เต้นได้เฉพาะร่มๆนะห้ามออกแดด เดี๋ยวนั่งแล้วเอากินข้าวเดี๋ยวแม่ อันนี้เหรอโยกนี่ไปเลยบอ บอกว่าเอา ไอ้เมนโยกนี่ไปนะ
โอ้อันนี้เป็นไก่ไก่อย่างนี้ครับ
แม่บดีใครไปได้กินนะครับ
แบบทวีปยุโรป
ไก่นี่แน่
โอ้เอาอันนี้เท้าเท้ามันเนี่ย
อ๋อ
ข้าวไก่
อ๋อ
เจ้าใหญ่ในโตเพิ่นฮื้อแม่แน่ไก่ตัวเนี้ย
อ๋อ
เจ้าเจ้าตี่กะครับ
แม่นแล้ว
<laughs> โอ้
ไอ้เจ้าหูครับ
เจ้าใหญ่ในโตไว้ว่ะ
ไอ้บดีเขาจะมาได้กินนะเออถ้า
ปากพี่จริง
โอ
มันมีเส้นมีแสงเขามา
มาค่ะ
้
ได้กินนะพอนะ
อ๋อพี่จริงหันคนอยู่ต้นไหน
โอ้ไก่ตัวนี้บาดแตกด้วยเลย
เนี่ยอ่ะ
มีครัวเนยอยู่อ่ะ
<laughs>
มีครัวเนยอยู่อ่ะ
ฮะจาน
เฮ้ยน้องที่น้องจะแก่ครับ
น้ำจิ้มที่ก๋วยเตี๋ยว
อันนี้เป็นเจ้าใหญ่เปิ้นฮื้อมาเนาะ
เจ้าใหญ่ในโตฮื้อแม่ครับ
เจ้าเจ้าเจ้าเหอะ
ใช่ไหม
น่าจะไปจะไปตังใดนะครับ จะไปตังใดครับ
แล้วชอบเครื่องเคียงครับ
ซอกเครื่องเคียง
เครื่องยำไก่ครับ
อ๋อยำไก่อะเนาะ
นวดจะไข่
อ๋อโอเคโอเคครับ
โอ้ กินได้นะครับตัวตัวนี้นะครับตัวตัวนี้
มันก็กล้วยสักก่อนอ่ะ
มามาได้ อะไรนะฮะถ้าตัวปีอยู่ได้ก็ได้
โอ้ได้ได้ปีที่ต้นจะไข่
ครับผมกินไป้ครับกินไปก่อน
โอ แล้ว
โอ้ยนี่เหมาะแต่ที่เลย
ปีปีออกที่ต้นจะไข่
กินแม่นี่ไง
โอ้มันสุดยอดแต่แล้วเนี่ย
ปีหวยก็
จะใครนะ โอ้จะใครแปลกนี่แมว ถ้าผ่านมาเนาะ
ดีมันโหย
จะใครมอใส่มอแม่
แม่นจะใครวะ อ้อยเลี้ยงเอ้ยหญ้าเลี้ยงช้างไงก็ฮะ
คนละเด้อ
ใครก็จะใครแฝง แฝง
แม่เราลูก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 
ลงกันเด้อ
มาได้
หัวปีก็ได้โอ้ธรรมชาติเจ๊
ไหนขอโชว์ขอโชว์ปีปีหน่อยครับ
นะครับอืมไม่ใช่เดือนไหนอันนี้ปีเนอะ
อ๋อ ไม่ใช่ปีปีหวยไม่ใช่เนาะ
ปี ปีครับนี่จะใคร จะใครแปลครับนี่
ถ้าไข่ปลานี่มันแปลกๆนะครับ
ครับ มาแปลครับผม
มันเหมือนหญ้าเลี้ยงช้าง
อันนี้จะใครแปลอันนี้ อันนี้อันนี้ปลูกนั้นปลูกมาเดี๋ยวออกครับ ปลูกอันนี้
อันนี้อย่างยำ ไก่ไก่เจ้า
ครับผม
ใส่ปี
ครับ
อ๋อ
ใส่เจ้าแฝใส่ปีแล้วล่ะครับ แล้วแล้ว
<laughs> นี่มันเนี่ยนะนะ
แล้วล่ะครับผม
ฉีกนี่ก็แล้วเลยอะครับพริกพริกลาบนี่ของที่ไหนวะครับ
กินได้เลยครับ โสมครับ
สมเนี่ยครับ
โสมลุงแรงครับ
<laughs> สมลุงลาย
สมลุงลายไม่ได้ว่า
อ๋อ
สมลุงแรงแซ่บอย่างดี
ไปหาเรื่องเล่น
โอ้มันแล้วเถอะครับ เมนูไก่เจ้าครับ
ยอมแล้วครับผม
เมาต้มฝีน่ะ
มันต้มปี
ครับ
ปีที่เก็บมาได้ลูกยอดตะไคร้ตะกี้นะ
ครับผมปีออกดินครับปีบุญดินมันเหมาะปีแปะนะฮะ
โอ้โห ผมว่าเกี๊ยวตะกี้อย่างมันนวลนุ่มๆไปว่าเป็นปีเนาะ
ไม่ใช่ ปีครับผม
ไม่ใช่ไก่เนาะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
เอาเข้ากันกับไก่ เจ้า แม่ครับ
เอาให้ไปตั้งให้เลย
ก็ไปแล้วไปแล้ว มันมาจนมันหูมุมแสงมุมแดดของพระอาทิตย์เลยว่ะ มาจนหูมันจะห่มตัดใดกี่โมงอ่ะ
นะโทรศัพท์เนี่ย โจจะยกกระสอบไปอ่ะ โจ ยกกระสอบ
เดี๋ยวเราตัวแดง
แก้วเย็นดี
เสี่ยงเนาะ
อืม
ที่ตีนโจอ่ะ
ที่กันยำเนาะ
ยามครับ
ในพริกลาบจาก
โสมครับ
สมลุงลาย
โสมลุงลายครับผม
แน่นอนแต่แต่
ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป
อันนี้จะไปใส่หน้าแก่นะครับ
เอาหมอกหมอกหมอกลำเนาะ
น้ำบ่ต้อง
ครับประเดี๋ยวเดี๋ยว
เลย
ใส่เข้าไป
เดี๋ยวมาหกอย่าตื่น
เออมันมีใครเป็นมโหครับ เฮ้ย อืมแต่แต่ที่แคบมาได้ครับ
คืออย่างครับ
เอ๊ะ
อ๋อยอดยอดมันครับ
ว่า
อ๋อ
มันเหมาะมันเหมาะกับอันเนี้ยครับผม
สูตรพิเศษเนาะ
ครับ อุยเข้าไปเขาอุยอุยเข้าไปหน่อย
อันนี้สกัดมาเป็นผงเรียบร้อยแล้วครับ
ครับผมบำรุงประสาทบำรุงร่างกายครับ
บำรุงหัวใจ
บำรุงทุกอย่าง
บำรุงตับเลยเนาะ
ปึงปัง
บำรุงตับเลยเนาะ
พอแล้วครับนี่อูแล้วครับโกนแล้วครับ อืม ไก่เจ้า มีแค่คนไหน เจ้านี่ใจดีเฮ้ยคนไหนก็มากีบเฮ้ย
มันจะ
เหลือก็สรุปคือแหลน
พอไล่มันนักไปตั้งปีพวกนั้นมาเดี๋ยวนี้
อันนี้มันปู้กินไก่มันปู้ครับ
อ๋อนี่ก็มันปู้เลยเนาะ
กินไก่มันปู้มันปู้มีได้บ้าง
ตะกี้ฮะพอฮันนึกว่านกเลยอะ ไก่ ไม่
ปีอ่ะปีไอ้ล่าไปซ่อนในป่าแมว
เออแม่นะแค่ซีนมาย่อยไปได้กินนะ ก็น้องฮือแม่ เจ้าย่อยในโตฮือแม่เออถ้าซีนมาย่อยได้กิน
ไก่พะโล้ไก่พะโล้
ก็ถ้าอยากกินเขาต้องอู้กันนะสื่อสาวมาคาลาเนอร์
ต้องห้ามต้องห้ามก่อนเนาะ
เป็นยาเนอร์
ไม่เป็นยุคเป็นยา นี่ไงค่ะ ตันแล้วค่ะ
นี่ปลาบึก แห่งลุ่มแม่น้ำโขง
ปลาจ้อย
อ๋อปลามึก
ปลามึกอุ่นปลาบึกอ่ะ เนี่ยปลาบึกปลาบึกหลวง
อันนี้ปลาบึกหลวง โอ้ มันต้องตำช่วยตันได้แล้วอ่ะ เป็นไงบ้างครับ
เหมาะครับ
เหมาะขนาด
กินไหมครับ
โอเค
เหมาะ เที่ยงเหมาะ
โรงแรมมากินมาแล้วครับ มันลำเตะลำแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวรออีกมาอย่าแพ้ไปเอางัวดิไปไปแลกงัว
อันนี้อันนี้ อันนี้ไก่เนาะบัจเจปีเนาะ
ไก่ครับไก่มันปู มันปูครับ ไก่มันปูเออนี่
โอ้เพื่อนขอบคุณมาก น้ำซ่าเนาะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอ้โห นี่ ชิ้นควายย่าง หอมสดสดหอมสดสด